ที่ลองหาตัวให้ตัวหนึ่งดีว่าแบบตัวเนี้ยเดี๋ยวมันจะแบบน่ามีสิทธิ์จับตามองอะไรอย่างเงี้ย
ปกติแล้วนะพี่ด้วย
<laughs>
ถ้าของดีเนี่ยปกติแล้วเขาจะไม่ค่อยให้เราซื้อดังนั้นเนี่ย
อ๋อ
ใช่ดังนั้นเนี่ยถ้าส่วนตัวผมนะก็จะ mention ตัว VARO ไว้ตัวหนึ่งเพราะว่า
ตัวนี้นะโอเค
เนี่ยวันนี้ไม่ให้ซื้อวันนี้ไม่ให้ซื้อเลยแล้วถ้าเกิดพรุ่งนี้เปิดมาเกือบลิ่งเนี่ยแล้วถ้าเกิดเปิดมาเนี่ยผมว่ามาเสี่ยงซื้อได้นะแล้วก็วาง stop ตรงแบบตื้นๆเลยพวกเนี้ยนะครับ
เกาะไปกับเขา
ใช่กรอบไปเขา
เกาะไปกับเขา
รายชื่อหุ้นเหล่านี้คือหุ้นที่วันนี้มีแรงซื้อขึ้นมาจนราคาเปลี่ยนแปลงสูงพร้อมกับปริมาณ volume ที่อัดเข้ามาแน่นนะครับจะเห็นได้ว่า4ตัวแรกเนี่ยราคาในเฉียด ceiling หมดเลย
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราดูแบบนี้มันสะท้อนว่าตลาดกำลังจะหยิบหุ้น character คล้ายๆกับตัวแบบนี้ขึ้นมาตัว CPH ที่ขึ้นไปลิ่งหลายๆวันแบบนี้นะขึ้นไปลิ่งขึ้นไปลิ่งแบบนี้หลายๆวันซึ่งเราจะเห็นว่าก่อนจะไปลิ่งเนี่ย character จะชัดเจนมากคือหนึ่งเลยจะไม่มีสภาพคล่องมาก่อนอันนี้เห็นไหมครับทางซ้ายเนี่ยจะเป็นแท่งที่แบบบางๆมากสะท้อนถึงไม่ค่อยมีคนมาซื้อถึงซื้อทีเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีปริมาณที่เยอะ อย่างเงี้ยเราจะเรียกหุ้นสไตล์นี้ว่าหุ้นที่เปลี่ยน
ค่ะ
character นะครับ และช่วงนี้ตลาดเองอ่ะก็เริ่มที่จะหยิบหุ้นกลุ่มนี้มาเล่นกัน ไม่ว่าจะเป็น THG นี่เห็นไหมครับว่า อันนี้คือข้อตั้งข้อสังเกตให้นักทุนนะครับก็คือเดิมทีหุ้นใดๆก็แล้วแต่ไม่มีสภาพคล่องนะไม่มีสภาพคล่องเลยก็คือ bid offer เนี่ยวันหนึ่งซื้อขายกันได้วันละแค่นี้นิดนึงบวกที่ 2-3 ช่องแค่นี้
ค่ะ
แล้วก็เริ่มกลับมาเป็นแท่ง big white หรือแท่งใหญ่ๆ แบบนี้ให้อนุมานเลยว่าหุ้นเนี่ยเปลี่ยน character แล้วสะท้อนว่า ตลอดทางทางซ้ายมือเนี่ยคือการสะสมถ้าสะสมเสร็จปกติแล้วเนี่ยจะเริ่มมีแท่ง big white หรือเป็นแท่งใหญ่ๆแบบนี้ได้นะครับผม
ค่ะ
ก็ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มเข้าสู่ phase mark up หรือ phase ที่เราเรียกว่าเป็นการดันราคาให้สูงขึ้นไปเพื่อที่จะ กระจายของหรือจะ ซื้อเก็บสะสมก็แล้วแต่จะเห็นว่าราคาก็จะดันขึ้นไปเรื่อยนะครับว่ายิ่งขึ้นความชันจะยิ่งเปลี่ยนแปลงลงเมื่อเทียบกับทางซ้ายนักทุนสามารถหาจังหวะเข้าไปเก็งกำไรได้นะครับเพราะว่าโอกาสจะเหวี่ยงแรงขึ้นไปเยอะมากอย่างที่บอกว่าเวลาที่จะเริ่มจากไม่มีสภาพคล่องมามีสภาพคล่องเนี่ยกว่าจะจบโปรเจกต์ขายของออกหมดเนี่ยมันจะต้องไปไกลเหมือนกันดังนั้นในช่วงที่เขายังเพิ่งเริ่มให้ไปเนี่ยเราก็รีบไปเก็บได้แต่มีข้อเสียเปรียบอย่างหนึ่งตรงที่ช่วงแรกๆเราจะเก็บได้ไม่เยอะคู่ลักษณะเนี่ยเราจะไปอัดแบบว่า5ล้าน6ล้านเนี่ยไม่ได้นะครับล้านหนึ่งยังซื้อไม่ได้เลยนะครับ
วันนี้มีหุ้นตัวไหนให้ดูไหมคะสไตล์เนี้ยอยากแบบเล็งๆไว้อะพี่
ก็อย่างแรกเลยเนี่ยมีทั้งหมดเราไปดูนะทีละตัวนะก็จะมีตัว
ชอบตัวไหน ได้เลย
VARO นะครับผม VARO
เดี๋ยวจะเป็นหุ้นที่แบบนะเราก็แบบหูดูนี่ดิ
หมายความว่าเดิมทีเนี่ยไม่มีสภาพคล่องเลย
ค่ะ
ซ้ายมือเนี่ยไม่มีเลยนะครับ แล้วก็ เมื่อวานศุกร์นะครับขึ้นมาเป็นแท่ง big white เลยนะครับปิดลิ่ง
อืม
ปิดลิ่งเลย แล้ววันนี้ก็เปิดลิ่งต่อนะเปิดมา
ขึ้นไปเลย
ก็ลิ่งไปเลยนะครับแล้วก็เห็นไหมครับว่าปริมาณการซื้อขายเนี่ยแค่2 ล้านบาทเองนะครับ แบบนี้ลักษณะแบบนี้ก็จะคล้ายๆกับตัว CPH ที่เดิมทีไม่มีสภาพคล่องแล้วก็เปลี่ยนมานะครับ
ค่ะ
แต่อยากจะ mention นักทุนนิดนึงตรงที่ เอาเป็นว่าเรารู้เกมตลาดแล้วกันว่าเขาเนี่ยกำลังจะหยิบหุ้นแบบนี้มาเล่นก็คือไม่มีสภาพคล่องเอามาเล่นนะครับเพื่อผมว่านะหลักๆคือหยิบมาเล่นเพราะว่าดึงความโลภของนักทุนนะนี่ผมว่าเกมนี้นะคือดึงความโลภของนักทุนเพราะเขาเห็นจากตัว CPH แล้วบางคนตกรถอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อยากจะเล่นตามต้องบอกว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะแต่ต้องให้ไว เก็บตั้งแต่ช่วงที่เขาเริ่มมีสภาพคล่องแรกๆต้องเริ่มเล่นเลยอย่าให้นักทุน mention 2อย่างแล้วกันหนึ่งก็คือถ้าจะเล่นเล่นให้เร็วนะต้องรีบเล่นนะครับ อย่าช้านะครับผมเพราะถ้าช้ายิ่งช้ายิ่งเสียเปรียบความช้าคือความเสี่ยงเลยนะครับหุ้นแบบเนี้ย
เล่นเร็วออก
สอง ข้อ2ก็คือ เราไม่รู้ว่าจะไปไกลหรือเปล่าดังนั้นเนี่ย standby เสมอ
เราก็ต้องดูกราฟมอนิเตอร์ตลอดเลยสิพี่ชิน
ไม่ต้องขนาดนั้นวันแรกๆเป็นง่ายนะผมว่า โดยหลักนะครับเกมของหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยวันที่1 2 3เนี่ยจะเป็นเกมง่าย
ค่ะ
ที่เกาะแล้วเดี๋ยวเขาลากให้อย่างเดียว
ใช่ขึ้นไป
แต่ 4 5เนี่ยเราจะเริ่มโดนเขาทำร้ายกลับมาแล้ว แล้วหุ้นแบบเนี้ย เวลาถือ run trend มันอาจจะเหวี่ยงแรงนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะเริ่มมีการสะบัดบ้างช่วงสัก วันที่4วันที่5ในการขึ้นไปเช่นพอมันเริ่มลิ่ง 4-5 วันติดเนี่ยวันนี้มันจะเริ่มมีวันที่ปิดลิ่งไม่เต็มบ้างแล้วมันจะเริ่มมีสะบัดลงมาแล้วก็กลับมาปิดลิ่งใหม่มันจะเริ่มเป็นเฟสนั้นก็ด้วยความที่ คนที่เก็บมาข้างล่างเนี่ยไม่ใช่นักลงทุนสถาบันหรือเป็นต่างชาติ ก็เป็นนักลงทุนที่เป็นนักลงทุนรายย่อยเหมือนพวกเรานี่แหละแต่มีกำลังเงินเยอะนะดังนั้นเนี่ย ก็คือเวลาที่คลายของหรือกระจายจบรอบเนี่ยสามารถจบได้เลยก็ได้นะครับแบบว่าดิ่งลงมาเหมือนซิก้าก็ทำได้นะครับเพียงแต่ว่า คงใช้เวลานิดนึงแหละในการกว่าจะออกมาของหมดก็ต้องดูนะครับแล้วก็จะบอกว่าหุ้นกลุ่มแบบนี้จะไปแบบ super trend ได้เลยไหมเนี่ยผมว่าก็ทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดนะครับมันอยู่ที่ story ของหุ้นตัวนั้นๆนะครับจะถามว่าจะหยิบมาปั่นอย่างเดียวหรือเปล่าบางทีอาจจะขึ้นไปได้จริงก็ได้นะครับอยากให้นักลงทุนดูภาพลักษณะแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ